ข้อที่ 1 ห้ามไม่ให้อวดกัน การอวดกันนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงวางหลักสิกขาบทวินัยไว้แล้วว่า ถ้าภิกษุใดอวดอุตริมนุสธรรม ซึ่งไม่มีในตน ภิกษุนั้นต้องอาบัติปาราชิก คือขาดจากการเป็นพระ แต่ถ้าตนได้จริงๆ ถึงจะเป็นจริง การพูดอวดก็ปรับอาบัติปาจิตตีย์ ทั้งนี้ไม่ใช่พระองค์ทรงหวงธรรม เพราะว่าธรรมไม่ใช่ของที่จะไปอวดกัน ใครปฏิบัติก็ได้ผลเฉพาะผู้ปฏิบัติเท่านั้น เหมือนกับการรับประทานอาหาร ใครรับประทานผู้นั้นก็อิ่ม จะรับประทานแทนกันและอิ่มแทนกันไม่ได้ การอวดกันจึงถือว่าเป็นภัยอันร้ายแรงต่อพระพุทธศาสนา ข้อที่ 2 ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจะถูกคนถาม ซึ่งผู้ที่ถามนั้นที่มีอยู่ 3 แบบ ก็คือแบบแรก ถามเพื่อคอยจับผิด การถามเพื่อคอยจับผิดนั้น โดยมาก ผู้ถามเป็นคนไม่มีศรัทธา ไม่มีความเชื่อ ไม่มีความเลื่อมใส จึงได้ถามเพื่อคอยจับผิด เช่น เราไม่ได้เรียนปริยัติ เขาก็เอาปริยัติมาถาม เมื่อเราตอบไม่ถูกหรือตอบไม่ได้ ก็จะเป็นเหตุให้ผู้ถามนั้นเข้าใจผิด และคอยจับผิด ปัญหาแบบนี้จะทำให้เรารู้ถึงเจตนาของผู้ถามได้มากกว่า ผู้ที่ไม่เก่งปริยัติก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่จะตอบไม่ได้ อย่างที่สอง ถามเพื่อยุกิเลส การถามเพื่อยุกิเลสนั้น เช่นหาอุบายให้ผู้ปฏิบัติโกรธเพื่อจะได้แสดงกิเลสหยาบออกมาให้เขาเห็น สุดแท้แต่กุศโลบายของผู้นั้น ฉะนั้นนักปฏิบัติต้องเป็นผู้อดทน ไม่ใจน้อย ไม่โกรธง่าย ไม่หุนหันพลันแล่น ต้องหนักแน่น ไม่หวั่นไหวต่อนินทาสรรเสริญ สุขหรือทุกข์ ถามแบบที่สามก็คือการถามเพื่อเอาอย่าง การถามเพื่อเอาอย่างนั้น คือผู้นั้นมีศรัทธา อยากจะเข้าปฏิบัติ แต่อยากรู้ก่อนว่าจะถึงมรรคผลนิพพานนั้นเป็นอย่างไร ก็เพื่อจะได้จำไว้ เวลาตัวเองไปปฏิบัติ ก็จะได้ผลที่เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นภัย เพราะการจำหรือการเลียนแบบนั้น เป็นเพียงความรู้ขั้นสุตตมยญาณกับจินตามยญาณเท่านั้น ยังไม่ใช่ภาวนามยญาณ ถ้าเพียงจำแบบของผู้อื่น เลียนแบบของผู้อื่น หรือนึกคิดเอาเอง ก็เป็นวิปัสสนึก คือนึกค้นเอาเอง ไม่ใช่วิปัสสนา วิปัสสนาต้องรู้แจ้งเห็นจริง เฉพาะตัวเองแท้ๆ ท่านเรียกว่าปัจจตัง รู้เฉพาะตัว ตัวเองต้องกำหนดทันปัจจุบัน เห็นรูปนาม เห็นพระไตรลักษณ์ ได้บรรลุมรรคผลนิพพานจึงจะถูกต้อง ข้อที่ 4 วิธีตอบแก่ผู้อื่นในเมื่อท่านถูกถาม คนส่วนมากเกือบจะ 100% จะต้องถูกถามว่า ไปปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร ได้สำเร็จขั้นไหน ดีไหม ดีอย่างไร นรกสวรรค์มีไหม มรรคผลนิพพานมีไหม ผู้ปฏิบัติธรรมต้องตอบให้เป็น อย่าให้เป็นการกระทบกระเทือนผู้อื่นและตนเอง พูดแต่น้อย อย่าพูดมาก เช่น ถูกเขาถามว่า ไปปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรบ้าง เราก็ตอบว่าดี ทำให้ใจสบาย หรือถ้าถามมาว่า ได้สำเร็จชั้นไหน เราก็อาจจะตอบไปว่า การสำเร็จชั้นไหน หรือไม่สำเร็จนั้น เป็นเรื่องเฉพาะตัว เหมือนรับประทานอาหาร ใครรับประทานอาหารคนนั้นก็อิ่ม แต่ถ้ามีคนมาถามว่าปฏิบัติแล้วดีไหม ก็ให้ตอบไปเลยว่าดีมาก หรือถ้าเขาถามต่อมาว่าดีอย่างไร เราก็อาจจะตอบไปว่า สิ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น เราก็ได้รู้ได้เห็น ถ้าหากถามว่านรกสวรรค์มรรคผลนิพพานมีจริงหรือไม่ เราก็ควรจะตอบไปแนวทางที่ว่า จะมีจริงหรือไม่นั้น ก็เชิญไปปฏิบัติดูก็แล้วกัน เพราะเป็นของรู้ได้เฉพาะตัว ข้อที่ 5 ให้ช่วยกันเผยแผ่กองทัพธรรมของพระพุทธเจ้า กองทัพทางโลกอันประกอบด้วยแสนยานุภาพอย่างมากมายนั้น สำหรับป้องกันและปราบปรามข้าศึก ที่จะมารุกรานประเทศบ้านเมือง ส่วนแสนยานุภาพแห่งกองทัพธรรม สำหรับให้พุทธบริษัทป้องกันและปราบปรามข้าศึกภายใน คือกิเลสทั้ง10มีโลภโกรธหลงมานะทิฏฐิ ความไม่ละอายบาป ความไม่กลัวบาปเป็นต้น ปฏิวัติคนไม่ดีให้กลับเป็นคนดี ทำคนดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นทวีคูณ ถ้ากองทัพธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ยกขบวนไปถึงไหน จะมีความชุ่มชื่นเยือกเย็นไปทุกหย่อมหญ้า แม้ในคุกในตารางก็ไม่เลือกที่รักไม่ผัดที่ชัง ถ้าบ้านใดได้พากันเข้ามาปฏิบัติ ทั้งพ่อแม่ลูกหลาน แล้วบ้านนั้นจะได้นามใหม่ว่าบ้านแสนสุข ข้อที่ 6 ช่วยแนะนำมารดาบิดาญาติมิตร บิดามารดาเป็นผู้มีบุญคุณต่อลูกมาก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บิดามารดานั้นเป็นพรหมของลูก เพราะประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมทั้งสี่ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา บูรพาจารย์คือเป็นอาจารย์ก่อนใครทั้งหมดของลูก เป็นบุพเทวดา คือเป็นเทวดาของลูกก่อนเทวดาทั้งหลาย การที่ลูกได้พากันชักนำบิดามารดา ให้มันดื่มรสธรรมอันแสนเยือกเย็นแสนสบาย นับว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่านที่สูงที่สุด ถ้าลูกคนใดได้ชักนำพ่อแม่ ให้ท่านได้ทำทานรักษาศีลฟังธรรม เจริญสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานแล้ว ลูกคนนั้นชื่อว่าได้ตอบบุญแทนคุณ ค่าข้าวป้อนน้ำนม ที่พ่อแม่ท่านได้เลี้ยงเรามาจนเจริญเติบโต และถูกต้องตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างดีที่สุดด้วย แม้การที่ได้ชักนำญาติสนิทมิตรสหายมาประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นมหากุศลอันล้ำเลิศอยู่ เพราะฉะนั้นท่านนักปฏิบัติ จึงจำเป็นที่จะต้องพยายามแนะนำมารดาบิดาและญาติมิตร ให้ได้มาปฏิบัติธรรมตามทำนองครองธรรมดังกล่าวมาแล้ว ข้อที่ 7 ให้มีความสามัคคีกัน ความสามัคคีกันนั้นเป็นของสำคัญมาก มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว ส่วนการแตกแยกกันนั้นไม่ดีเลย มีแต่ความเสื่อมอย่างเดียว เราทุกคนได้ปฏิญาณตนเป็นชาวพุทธ คือเป็นลูกของพระพุทธเจ้า มีสมเด็จพ่อองค์เดียวกัน ศาสนาอันเดียวกัน โลกอันเดียวกัน การเกลียดกัน ชังกัน เบียดเบียนกัน เอารัดเอาเปรียบกัน แตกแยกกัน ทะเลาะวิวาทกัน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีแต่ความเดือดร้อนฝ่ายเดียว อายุของคนคนหนึ่งไม่เกิน100 ปี ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดิน ไม่กี่วันก็พากันกลับบ้านเก่าแล้ว ฉะนั้นเรารักกันสามัคคีกันปรองดองกันดีกว่าชังกัน เป็นร้อยเท่าพันทวี ข้อที่ 8 อย่าพูดว่าทำกรรมฐานแล้วไม่ต้องทำบุญทำทานอะไรอีก การทำบุญทำทานเป็นการสร้างความดีไม่ใช่สร้างความชั่ว ผู้ที่มีใจถึงธรรมแล้ว จะมีใจที่มีศรัทธาแก่กล้าอยู่เสมอ ย่อมจะบำเพ็ญทานศีลภาวนาเป็นประจำ แม้โบราณท่านก็จะสอนไว้ว่า อยากรวยให้พากันทำทาน อยากสวยให้พากันรักษาศีล อยากดีให้พากันเจริญภาวนา เกิดเป็นคนต้องทำตนให้ได้ครบองค์สาม จึงจะไม่เสียชาติเกิด บางคนเกิดมาร่ำรวย แต่รูปขี้เหร่ เพราะชาติปางก่อนทำทาน แต่ไม่รักษาศีล บางคนรูปสวย แต่ยากจน เพราะชาติก่อนรักษาแต่ศีล แต่ไม่ทำทาน บางคนมีปัญญาดีแต่ยากจน และไม่สวย เพราะชาติก่อนมาเพียงแต่ภาวนา แต่ไม่ได้ทำทานและรักษาศีลคู่กันไป เพราะฉะนั้นต้องบำเพ็ญให้มีทั้งสามอย่าง ก็คือทานศีลและภาวนาจึงจะถูกหลัก ข้อที่ 9 ปฏิบัติแล้วอย่าพูดว่าไม่ได้อะไร ทำดีได้อะไรได้ดี ทำชั่วได้อะไรได้ชั่ว ทำบุญได้อะไรได้บุญ ทำบาปได้อะไรได้บาป ทำงานได้อะไรได้งาน ทำกรรมฐานได้อะไร ได้กรรมฐาน ปฏิบัติได้อะไร ได้ปฏิบัติ ปัญหาเหล่านี้มีคำตอบอยู่ในตัวแล้ว คนเราทำอะไร ก็ได้อันนั้นแหละก่อน ส่วนการจะได้เงินทองนั้นเป็นเรื่องภายหลัง ถ้าใครพูดว่าปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไร เป็นการด่าตัวเอง ชื่อสอแสดงว่า ตัวเป็นคนขี้เกียจ ไม่ตั้งใจจริง ไม่ปฏิบัติจริง มัวแต่นอนอืดอยู่ เพราะคนอื่นที่เขาตั้งใจจริง ปฏิบัติจริง มีศรัทธาจริง ย่อมได้อะไรมากที่สุด ข้อที่ 10 ผู้ปฏิบัติธรรมไม่ควรเล่นการพนัน การพนันเป็นอบายมุข คือเป็นเหตุแห่งความฉิบหายอย่างหนึ่ง ในบรรดาอบายมุขที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้มี6อย่างด้วยกันก็คือ การดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืน เที่ยวดูการเล่น เล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร เกียจคร้านทำการงาน เมื่อผู้ปฏิบัติได้ทราบแล้วว่า การพนันนั้นเป็นอบายมุขประเภทหนึ่ง นำมาแต่ความสูญเสียแก่ตัวเอง และหมู่คณะ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรม จึงไม่ควรเล่นการพนัน ข้อที่ 10 อย่าติเตียนผู้อื่นสำนักอื่น การติเตียนผู้อื่นสำนักอื่นนั้น คือการทำลายเกียรติของตัวเอง คือการด่าตัวเอง คือการดูหมิ่นดูถูกตัวเอง ผู้ปฏิบัติต้องสำรวจตัวเอง ท่านนั้นไม่ควรไปใส่ใจสนใจในเรื่องของผู้อื่น เพราะว่าทุกๆสำนักก็ล้วนแต่สอนคน ให้ทำความดีด้วยกันทั้งนั้น สุดแท้แต่ความฉลาดความสามารถ ก็คือกุศโลบายของผู้สอน ต่างก็ไม่ได้สอนให้ไปเป็นโจรผู้ร้าย มุ่งแต่จะสอนคนให้ดำรงมั่นอยู่แต่ในศีลธรรมวัฒนธรรมอันดีงาม เมื่อเป็นเช่นนี้ เราควรส่งเสริมกัน ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นกัน ไม่ควรตำหนิติเตียนกัน ข้อที่ 12 ให้รักษาชื่อเสียง คนเราจะอยู่ในโลกคนเดียวไม่ได้ ต่างต้องพึ่งกันอาศัยกันและกัน เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆคน ต้องรักษาชื่อเสียงของตัวเอง ของครูบาอาจารย์ ของหมู่ของคณะ และของพระศาสนาให้ดี อย่ามักง่าย อย่าใจเร็วด่วนได้ อย่าหุนหันพลันแล่น เพราะผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ชาวโลกยกนิ้วให้แล้วว่าเป็นคนดี ข้อที่ 13 ให้พากันปฏิบัติต่อๆไปอย่าประมาท การปฏิบัติที่เราได้ผ่านมานั้น เป็นเพียงบันไดขั้นต้นเท่านั้น ทางที่จะเดินต่อไปยังมีอยู่อีกไกลมาก ต้องพยายามทำทุกวันอย่าให้ขาด อย่างน้อยที่สุด วันละ 30 นาที หรือ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าได้มากกว่านั้นยิ่งเป็นการดี เพราะภพชาติยังมีอยู่ กิเลสตัณหายังมีอยู่ ข้อที่ 14 นักปฏิบัติธรรมเสื่อม นักปฏิบัติธรรมย่อมเสื่อมจากคุณธรรมเบื้องสูง เพราะสาเหตุ 5 ประการก็คือ 1. มีกิจการงานแล้วเลิกปฏิบัติ 2. กังวลอยู่กับงานเล็กๆน้อยๆแล้วเลิกปฏิบัติ 3. คลุกคลีอยู่กับหมู่จนเกินไปแล้วเลิกปฏิบัติ 4. เที่ยวดูหนังลิเกละครแล้วเลิกปฏิบัติ ข้อ 5. สนทนาการแต่ถ้อยคำที่ไม่เป็นประโยชน์ เล่าแต่เรื่องของคนอื่น สนใจแต่เรื่องคนอื่น ไม่สนใจตัวเอง ไม่แก้ไขตัวเอง การเตือนสติข้อที่ 15 นักปฏิบัติธรรมควรดำเนินรอยตามตัวอย่างนี้ มหานามได้ทูลถามสมเด็จพระผู้มีพระภาค ดังปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 หน้าที่ 163 ใจความว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว จะพึงเป็นอยู่โดยมากอย่างไร สมเด็จพระจอมไตรตรัสตอบว่า ต้องประกอบด้วยองค์ 6 ดังใจความต่อไปนี้ 1. ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าบ่อยๆ 2. ระลึกถึงคุณพระธรรมบ่อยๆ 3. ระลึกถึงคุณพระสงฆ์บ่อยๆ 4. ระลึกถึงศีลของตนบ่อยๆ ศีลของเราก็ไม่ขาด ไม่ด่างไม่พร้อย 5. ระลึกถึงทานที่ตนได้บริจาคแล้วบ่อยๆ 6. ระลึกถึงเทวดาและคุณธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา นอกจากนี้ให้พากันปฏิบัติตามเสขปฏิปทาสูตร ก็คือ 1. มั่นอยู่ในศีล ก็คือศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 หรือศีล 227 ตามสมควรแก่เพศ 2. สำรวมอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้อยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิปัญญา 3. รู้จักประมาณในการบริโภค 4. ประกอบด้วยธรรมของสัตบุรุษ คือคนดี 7 ประการ 5. มีวิริยะ คือความเพียร 6. มีสติระลึกได้ก่อนทำ ก่อนพูด ก่อนคิด และหมั่นเจริญสติปัฏฐาน 7. มีปัญญา 8. หมั่นเจริญสมถะและวิปัสสนาเป็นประจำ มิให้ขาด